นกอะไรจ๊ะ มาลองให้ฟัง ว่าไง ที่แรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปค่ะ แต่เขาก็เหมือนคุ้นมากเลย ก็มาร้องให้ฟังตั้งนาน พอหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้วก็ไม่ค่อยร้องค่ะ เห็นสองสามวันแล้วก็มาหา ว่าไง ไปนู่นแล้วค่ะ